ทำไมจึงเกิดแผ่นดินไหวสะเทือนไทยเป็นวงกว้าง อาคารถล่มและมีผู้เสียชีวิต จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แผ่นดินไหวเกิดจากความเครียดที่สะสม แล้วถูกปลดปล่อยอย่างฉับพลัน เพื่อปรับสมดุลตามธรรมชาติ ทำให้ผืนดินสั่นสะเทือน เกิดปรากฏการณ์แผ่นดินไหวซึ่งครั้งนี้เกิดจากรอยเลื่อนของสกายของเปลือกโลกที่อาจจะรุนแรงที่สุดในรอบประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม ปี ตามข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยา จากการรายงานของสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาแห่งสหรัฐอเมริกาหรือที่มีชื่อย่อว่า ยู เอส จี เอส และศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติของประเทศไทย รายงานว่าสาเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นจากการเลื่อนตัวของรอยเลื่อนสกาย เมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีของวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีศูนย์กลางของแผ่นดินไหวอยู่ที่ตอนกลางของประเทศพม่า ใกล้เมืองมันดาเลย์ ห่างจากเมืองมันดาเลย์ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร โดยแผ่นดินไหวรุนแรงในครั้งนี้วัดได้ขนาด แปดจุดสอง ความลึก สิบ กิโลเมตร ที่ละติจูด ยี่สิบเอ็ดจุดหกแปดสอง องศาเหนือ ลองจิจูด เก้าสิบหกจุดหนึ่งสองหนึ่ง องศาตะวันออก ในประเทศเมียนมา คาดว่าจะมีขนาด หกจุดเจ็ด แมกนิจูด หลังจากนั้นได้ตามด้วย after shock ที่เกิดหลายครั้ง ทั้งในพม่าและไทยรวมแล้วประมาณ ยี่สิบ กว่าครั้ง ซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอบางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ สามร้อยสิบเก้า กิโลเมตร เบื้องต้นของแผ่นดินไหวในครั้งนี้รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน ได้ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันตก ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ และบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย ซึ่งกรุงเทพมหานครได้รับความเสียหายหลายแห่งและมีตึกพังลงมาด้วย สำหรับในกรุงเทพมหานครได้ประกาศให้กรุงเทพเป็นเขตประสบสาธารณภัย ได้สั่งให้ทุกหน่วยงานตรวจสอบประเมินโครงสร้างอาคาร โดยได้สั่งรถน้ำดื่ม รถสุขา ดูแลประชาชนที่หลบภัยบริเวณสวนลุมพินี สวนเบญจสิริ สวนเบญจกิติ และสวนจตุจักรเป็นต้น พร้อมแจ้งให้ประชาชนเข้าอาคารและที่พักอาศัยได้ โดยกรุงเทพมหานครย้ำให้ตรวจสอบรอยร้าวเพื่อความปลอดภัย เหตุการณ์ในครั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ได้ประกาศยกระดับการจัดการสาธารณภัยแผ่นดินไหวขึ้น เป็นการจัดการสาธารณภัยขนาดใหญ่ระดับ สาม เพราะกรมอุตุนิยมวิทยามองว่าอาจจะแรงที่สุดในรอบประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม ปี สำหรับนักวิเคราะห์ญี่ปุ่นมองว่าเหตุการณ์ของแผ่นดินไหวในครั้งนี้ แต่ละพื้นที่ส่วนใหญ่แรงสั่นสะเทือนน่าจะอยู่ที่ประมาณระดับ สาม ถึง สี่ ซึ่งไม่ได้รุนแรงนัก แต่ว่าก็ยังไม่มีข้อมูลเข้ามาจากทางพม่า แต่มีสภาพตึกพังโดยเฉพาะตึกที่ยิ่งสูง ดูจะได้รับแรงสั่นสะเทือนมากกว่า น่าจะเป็นรอบของการสั่นสะเทือนที่เป็นแบบคลื่นระยะยาว ที่บ้านไม้จะไม่ค่อยสั่นสะเทือนและคาดว่าอาจจะมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวได้อีก